ช่วงเกือบจะท้ายแล้วครับ ฐานที่สามนะครับ อาร์มยกขึ้นมาลูกนี้โดนสามแต้มครับอาร์มโอ้โหวันนี้มาแม่นครับ มาแล้วครับคุณพงศกรสวัสดีครับ เข้าวงมา น้องปื้มแบบโหดหน่อยเลยจัดไปครับปื้มยกมานี่ครับเต็มเต็มสามแต้มครับโอ้โหสวยงามปื้ม คะแนนขยับมาเป็นเก้าแต้มครับน้องปื้มตียกข้ามหัว สวยงามครับ ตีแก่นแตกสุดยอดใช่ครับน้องปื้มเอาครับน้องเก้าระยะหกเมตร เก้ายกมานี่ครับเต็มเต็มเหล็กครับเก้ามาแล้วครับสามแต้ม คะแนนเป็น เจ็ดแต้มครับไม่แน่เก้า สำรอง มีชื่อสำรอง เอาครับเก้าเข้าวงมา เก้ายกร้อยมานี่ครับโอ้ยเก้าโอ้โหระยะ ฐานตียกข้ามเนี่ยชอบมากครับตีโดนเป็นว่าเล่นครับคะแนนขยับมาเป็นอยู่จังหวัดชลบุรีครับเฮียตี สนิมเข้าวงมา สนิม ยกร้อยมานี่ครับโอ้ยเต็มเต็มเลยครับ ขึ้นเป็นที่หนึ่งแล้วมั้ง บวกสามแต้มขึ้นเป็นสิบ สิบหกนี่สิบสามบวกสาม เก้าเมตร ลูกนี้ยกร้อยมาโอ้ยเต็มเต็มเหล็กเนมฐานนี้ โอ้มีแต่คนตีแม่นๆนะครับฐานนี้ครับฐานที่สี่นะครับ ตียกข้ามหัวบวกสามแต้มเนม คะแนนขึ้นเป็นสิบเก้าแล้วครับ โอ้